นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับเปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำเหนือและน้ำฝนของกทมนะครับว่าตอนนี้ ยังไม่กังวลมากนักนะครับเพราะว่าปริมาณน้ำที่ไหลลงมายังไม่ถึงเกณฑ์ความจุของลำน้ำเจ้าพระยาอย่างเช่นที่สถานีบางไทรนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีปริมาณน้ำอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ขณะที่ความจุของลำน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ที่ สามพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตร ส่วนอีกสิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องเฝ้าระวังก็คือเรื่องของน้ำฝนในกทมครับซึ่งล่าสุดนี้ พายุยางิใช่ไหมครับ ก็เริ่มที่จะส่งอิทธิพลต่อภาคเหนือแต่ว่าทางกทมตอนนี้มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและพบว่ายังไม่มีผลกระทบโดยตรงต่อกทม อย่างไรก็ตามนะครับทางกทมเองมีการทำการพร่องน้ำในคลองและก็ขุดรอกคูคลองเอาไว้นะครับเพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำที่จะเกิดขึ้น สำหรับชุมชนที่อยู่นอกคันกั้นน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด สิบหก ชุมชน เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ครัวเรือนซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบและก็เดือดร้อนจากน้ำท่วมอยู่บ้าง อย่างเช่นพื้นที่เขตเทเวศนะครับ ตรงนี้เบื้องต้นก็ได้ให้เจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครเข้าไปทำทางเดินและก็วางกระสอบทรายเตรียมรับมือเอาไว้เบื้องต้นแล้วครับ